Love me, tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.
เรื่องย่อเพลิงพระนาง เพลิงพระนาง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในนครสมมุติ ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริงเกี่ยวกับความอิจฉาริษยา ความอาฆาตพยาบาทแย่งชิงมาซึ่งอำนาจที่ไม่เป็นธรรม การกระทำเช่นนั้นไม่เคยให้ผลดีแก่ใคร ดังเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวละครภายในเรื่องนี้ที่ต่างปล่อยให้อำนาจโทสะเข้าครอบงำเพื่อจะได้ขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงสุด แต่อันที่จริงแล้วการที่เพื่อนมนุษย์สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขต้องมีความเห็นอกเห็นใจ มีความเมตตาและให้ความรักต่อกันต่างจากในเรื่องนี้ที่เต็มไปด้วยเพลิงแห่งอำนาจ ความแค้นและกิเลสที่สุดท้ายแล้วสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับไปเผาไหม้ตัวเองจนไร้ความสุขตราบจนวาระสุดท้าย นครทิพย์เป็นอาณาจักรที่มีความรุ่งเรือง มีอาณาเขตกว้างขวางปกครองเมืองประเทศราชเป็นจำนวนมาก ในแต่ละวันจะมีบรรดาเจ้าเมืองเดินทางนำเครื่องบรรณาการ อาทิดอกไม้เงินตราหรือดอกไม้ทองมาถวายให้กับเจ้าเมืองอยู่ไม่ขาด ซึ่งเจ้าหลวงองค์ปัจจุบันมีนามว่า เจ้าหลวงบูรพคาม ถึงแม้ตนเองจะเป็นเจ้าเมืองแต่ก็ยังทรงมีความโลภพระองค์เที่ยวส่งทหารคนสนิทออกไปปล้นทรัพย์สินของมีค่าของราษฎรไม่เว้นวัน ไม่เคยใส่พระทัยในการปกครองบ้านเมืองแม้แต่น้อย จิตไม่ปกติมักประกาศทำสงครามกับพวกฝรั่งที่กำลังออกล่าอาณานิคม จึงเป็นเหตุให้เสียดินแดนทางใต้ไป เจ้าหลวงบูรพคำไม่มีมเหสีได้สำเร็จโทษเจ้าหลวงปิตุลา บิดาของเจ้าอนันทิพย์อีกทั้งยังยึดอำนาจและตั้งตนเป็นเจ้าหลวงองค์ใหม่ มีพระขนิษฐาองค์หนึ่งนามว่า เสกขรเทวี ซึ่งถูกแต่งตั้งให้เป็น พระนางหน่อเจ้าหลวง โดยตามกฎมณเฑียรบาลแล้วจะมีตำแหน่งเทียบเท่าองค์รัชทายาทเท่านั้นแต่ยังได้ระบุไว้เพิ่มเติมอีกว่าพระนางหน่อเจ้าหลวงจะต้องดำรงตำแหน่งองค์อัครมเหสีของเจ้าหลวงองค์ต่อไปอีกด้วย ซึ่งการตั้งเสกขรเทวีขึ้นเป็นพระนางหน่อเจ้าหลวงทำให้ธิดาในแต่ละเมืองประเทศราชที่ถูกส่งมาเป็นองค์ประกันที่นครทิพย์ไม่พอใจ เท่ากับว่าหมดโอกาสที่จะขึ้นเป็นอัครมเหสีในรัชกาลต่อไปเจ้าหลวงบูรพคำเป็นคนที่มีนิสัยกักละ ผิดกับเสกขรเทวีที่เป็นคนใจบุญสุนทาน ขี้สงสารครั้นเมื่อเจ้าอนันทิพย์หมดอำนาจลง ก็ถูกเจ้านางอื่นๆว่ากล่าวเยาะเย้ยว่าเป็นเจ้านางที่มีแม่เป็นแค่แม่ค้าในตลาด ทำให้เจ้าอนันทิพย์รู้สึกอึดอัดคับแค้นในเป็นอย่างมากจึงได้คิดหาทางช่วงชิงบ้านเมืองของตนเองกลับมาปกครองอีกครั้ง เจ้าเมืองคุ้ม ซึ่งเป็นคนรักของเจ้าอนันทิพย์มีความสงสารนางเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะกอบกู้นำนครทิพย์กลับมาให้ได้ ไม่นานสิ่งที่พูดไว้ก็เป็นไปตามนั้นเมื่อเจ้าคุมทำได้สำเร็จ และตั้งตนเองขึ้นเป็นเจ้าหลวงแทน โดยบอกว่าจะแต่งตั้งให้เจ้าอนันทิพย์ขึ้นเป็นพระมหาเทวี แต่ด้วยเสียงจากเจ้าสำเภางาม ผู้เป็นแม่ได้ทัดทานไว้ว่าขณะนี้เจ้านางเสกขรเทวีอยู่ในตำแหน่งพระนางหน่อเจ้าหลวงจึงจำต้องยกให้นางขึ้นเป็นพระมหาเทวี ก็ยิ่งทำให้เจ้าอนันทิพย์เจ็บแอค้นใจมากขึ้นไปอีกเป็นทวีคูณ หลังจากที่เจ้าเมืองคุ้มได้ขึ้นปกครองนครทิพย์จนเป็นใหญ่แล้ว ทางฝั่งเจ้าเมืองมีดที่เป็นประเทศราชของนครทิพย์ได้ยกเจ้านางตองนวลให้กับพระองค์ไว้เป็นสนมอีกคนหนึ่ง อีกทั้งเมื่อครั้งที่เจ้าเมืองคุ้มได้ออกไปรบกับฝรั่ง ถูกทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส ก็ได้หญิงสาวชาวป่านามว่า ยอดพุ่ม ช่วยรักษาและดูแลตลอดเวลาที่บาดเจ็บเจ้าเมืองคุ้มจึงได้รับเข้ามาเป็นเจ้านางอีกคน ครั้นต่อมาเมื่อเจ้านางทั้งหลายมีบุตรรวมถึงเจ้านางเสขรักก็มีลูกสาวนามว่า ทองพญาพระนางหน่อเจ้า เจ้าอนันทิพย์ก็มีลูกสาวสองคนนามว่า เจ้านางปิ่นมณี พี่สาวและเจ้านางเรณุมาศ น้องสาวซึ่งทั้งสองคนนั้นก็มีอุปนิสัยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง โดยพี่สาวนั้นมีนิสัยคล้ายคลึงกันกับแม่ ส่วนน้องสาวนั้นก็เป็นคนที่หัวอ่อน ขี้กลัวและขี้สงสาร เจ้าตองนวลมีลูกชายหนึ่งคนนามว่า ตองแปง เป็นคนไม่เอาไหนสำมะเรเทเมาส่วน ริมบึง มีลูกชายนามว่า เจ้าครองภพ และ เจ้านางยอดพุ่ม มีลูกชายนามว่า เจ้าม่านฟ้า แต่ด้วยความที่กลัวว่าจะเกิดอันตรายทั้งกับตนและลูกเจ้ายอดพุ่มจึงได้ลี้ภัยไปอยู่อีกเมืองหนึ่งที่เป็นสหายของเจ้าเมืองคุ้ม ได้ฝากเจ้าม่านฟ้าไว้ที่นั่นส่วนตนหนีไปบวชชี เจ้าอนันทิพย์ได้คิดแผนการที่จะให้เจ้าม่านฟ้าขึ้นครองอำนาจแทน เนื่องจากเจ้าม่านฟ้านั้นหลงรักเรณุมาศ ผ่านไปไม่นานแผนการเหล่านั้นก็สำเร็จด้วยความช่วยเหลือจากบัวไหลที่เป็นข้าไทยคนสนิทได้วางยาให้เจ้าเมืองคุ้มอ่อนแอลง จากนั้นอนันทิพย์จึงสวมรอยบงการทุกอย่างจนเจ้าม่านฟ้าขึ้นเป็นเจ้าหลวงได้สำเร็จ เจ้าอนันทิพย์หาทางจัดการกับเสกขรเทวีได้สำเร็จ โดยแกล้งว่าตนนั้นสำนึกผิดแล้ว เหนื่อยหน่ายกับชีวิตอยากหันหน้าเข้าหาธรรมะจึงสร้างเรื่องหลอกเสกขรเทวีว่าตนได้พบพระธาตุร้างบนยอดเขาอยากชวนไปบูรณะด้วยกัน สุดท้ายด้วยความไว้เนื้อเชื่อโจ้เจ้าอนันทิพย์เสกขรจึงถูกฆ่าตายอยู่บนยอดเขา บ้านเมืองถึงคราววิกฤตนครทิพย์ถูกรุกรานอย่างหนักจากประเทศอังกฤษ ชาวเมืองไม่สามารถต่อสู้เพื่อรักษาบ้านเมืองเอาไว้ได้ และต้องตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่ง ส่วนตองนวลก็ใช้วิธีเข้าไปเป็นพวกเดียวกับฝรั่งเพื่อเอาตัวรอด ถึงกับยอมเป็นภรรยา นายฮาร์ด แม่ทัพชาวอังกฤษหวังจะให้ ตองแปง ขึ้นเป็นเจ้าหลวงแต่แผนการทุกอย่างที่วางไว้กลับล้มเหลวพวกฝรั่งเกลียดตองแปงที่ชอบทำตัวกับขละใส่ จึงได้แต่งตั้งให้ครองภพขึ้นเป็นเจ้าหลวงแทน และให้สมรสกับทองพญาทำให้ตองแปงโกรธมากชักดาบจะฆ่าพวกฝรั่งแต่ถูกรุมยิงจนตาย ตองนวลช็อกจนสุดขีดจนสลบไป อนันทิพย์รวมถึงม่านฟ้าและเรณุมาศถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยที่ประเทศอินเดีย แต่ปิ่นมณีไม่ได้สนใจอะไรขอแค่เพียงได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายก็พอ ในขณะที่อนันทิพย์ไม่สามารถทนอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ ไม่นานบัวไหลข้าไทยคนสนิทได้ตายลงจากโรคชราและวัณโรคบัวไหลขอร้องกับนางว่าอยากกลับนครทิพย์ อนันทิพย์รับปากและได้นำเถ้ากระดูกของบัวไหลไปเมืองนครทิพย์ด้วย เมื่อทั้งหมดถูกปล่อยตัวให้เป็นอิสระจึงได้เดินทางกลับมาใช้ชีวิตอย่างสามัญชนที่นครทิพย์ ภายในนครทิพย์คุ้มหลวงได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสุสานของเจ้าหลวงปิตุลาผู้เป็นพ่อ ได้กลายเป็นบ้านพักผู้ว่าการไปเสียแล้ว อนันทิพย์รู้สึกเศร้าโศกเป็นอย่างมาก เธอได้พบกับริมบึงและเครือออนได้ปรับทุกข์กันตามประสาคนแก่ได้รับรู้ความจริงเกี่ยวครองภพว่าถูกถอดออกจากบัลลังก์ไปอยู่กินเช่นชาวบ้านกับทองพญา ความรุ่งเรืองของนครทิพย์ได้จบลงไปแล้วจริงๆ อนันทิพย์เดินทางกลับไปที่หอคำที่ตอนนี้ได้กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเสียแล้ว เครื่องแต่งกายเครื่องประดับอย่างชุดเจ้าหลวงชุดพระมหาเทวีมงกุฎพระมหาเทวีถูกเก็บไว้ในตู้ อนันทิพย์ได้พบกับหญิงสาวผู้เสียสติ เธอคือตองนวลที่สูญเสียลูกชายไปทำให้เธอเป็นเป็นบ้าเที่ยวเดินเพ่นพ่านอยู่ในบริเวณคุ้มหลวงคืนนั้นอนันทิพย์แอบลักลอบเข้าไปภายในหอคำ เธอได้นำชุดเจ้าหลวงของเมืองคุ้มออกมานั่งกอดระลึกถึงเรื่องราวที่ผ่านมาอยู่บนตั่งทอง เธอหายใจช้าลงแผ่วลงและสิ้นลมหายใจไปบนตั่งทองที่ตนเองปรารถนามาตลอดชีวิตติดตามชมละครเรื่องเพลิงพระนาง